พี่น้องเมื่อกี้ย่างลงไปร้านไทย ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ใต้อพาร์ตเมนต์เนาะจ้ะ ได้อันของไทยมา เส้นก๋วยจั๊บ ได้เส้นก๋วยจั๊บ ได้บักพริก ได้โหระพา โหระพางามๆ จ้ะ กำละ 10 บาท 10.49 กำละ 100 บาท บ้านเฮา แล้วก็ได้ก๋วยเตี๋ยวเรือ ลองเบิ่งยี่ห้อนี้มันสิแซ่บบ่ บ่เคยกินจักเทื่อ ลองมาสองห่อ เป็นเส้นเล็กแห้งกับเส้นหมี่ แล้วก็แครอท แครอทกับข้าวโพดสด สิเอามาเฮ็ดไส้แซนด์วิชทูน่าจ้ะ แล้วก็ได้ผักชี ผักชีหอม ผักชีป้อม เอามาใส่ต้มยำ แล้วก็นี่ได้ขนม ขนมขบเคี้ยว ปาร์ตี้คอนเน่ แล้วก็ได้ซอสน้ำจิ้มสุกี้นำจ้า แล้วก็นี่ ขนมอีหยังนี่ ขนมไส้สับปะรด แล้วก็ได้บักม่วงสุกสามหน่วยจ้า บักม่วงปากี หอมหวานดีอยู่บักม่วงอันนี้ นี่ล่ะจ้า แนวได้มื้อนี้ สิเฮ็ดแนวกินก่อนจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณสำหรับกำลังใจสุผู้สุคนจ้า ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อจ้าเด้อ